สวัสดีค่ะ สจเองค่ะ วันนี้ว่าจะมาถอนหญ้าตรงนี้ โดยสามีถอนไปแล้วหน่อย สจมีอะไรมาโชว์ค่ะ วันนี้สจขับรถไปส่งลูก สจเห็นเขาทิ้งไอ้เนี่ย กระถางปลูกผัก ของเหลือใช้เขาอะค่ะ แต่สจก็เก็บมา สจไม่อายค่ะ สจไม่อายเลย ได้อะไรที่พอปลูกได้สจก็เอา เห็นไหม ดีกว่าซื้อเขาอีก สุดยอดจริงๆ เนี่ย ถังใหญ่เนี่ยน่าจะแพงอยู่นะ น่าจะ 20 ดอลลาร์ได้ ประมาณเนี้ย หาอะไรที่ปลูกต้นไม้ต้นอะไรเงี้ยค่ะ ดีกว่าใส่ถุงพลาสติกเนาะ นี่แหละค่ะ สจ ของเหลือใช้เขา แต่มีประโยชน์สำหรับเรา แจ่มค่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ